เก่งค่ะ ดูน้องต่อเลโก้ ว้าว เก่งจังเลย ข้าวปุ้นเก่งจังเลยค่ะ ว้าว อู้เก่งจังเลย เอาไหม เออ กลับอีกด้านหนึ่งลูก กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ เก่งมาก เอาบลูใส่สิคะ เอาบลูใส่ค่ะ บลูอยู่ต่อหน้าหนูน่ะ
นั่งดีแค่ว่า
เก่งจังเลย
ว้าย เนาะ
ปุ้นเอาเลสใส่ให้อาหน่อยนะ เอาเลสใส่ให้อาหน่อย เลสอยู่ไหน ไม่ใช่ นั่นบลู
เก่งจังเลยหันไปยิ้มใส่อีก พี่ปั้นครับมานี่ พี่ปั้น พี่ปั้นไม่เล่น
เก่งจังเลย ใครเนี่ย
ปั้น